มันจะดีกว่าไหมพี่ๆ ถ้าเราสามารถที่จะมีระบบการจัดการการเงินที่ดี
ครับ อืม
แล้วก็แบ่งบางส่วนนะคะ มา turn active income ให้กลายเป็น passive income เพื่อสร้าง wealth ที่แบบมันมั่นคงยั่งยืนในอนาคตเนาะ
ใช่แล้ว
ซึ่งเดี๋ยววันนี้ก่อนอื่นอย่างที่เราบอกไปว่าก่อนที่เราจะสามารถนำเงินเนี่ยแบ่งมาลงทุนในให้มันเป็น passive income อ่ะเราจะต้องมีการจัดการระบบเงินของเรา
อืม
หลังบ้านเรียกว่าในบ้านให้ดีก่อน
เรียกว่า เรียกว่า เงินที่เราได้รับมา
อืม
เราต้องจัดการเขาตั้งแต่ต้น จัดการในส่วนของการวางแผนการเงินครับว่าเราจะวางแผนเงินเป็นส่วนๆยังไงได้บ้าง
อ่า
จากการที่เรารับเงินมาหนึ่งก้อนจากการทำงานของเราก็ตาม
ใช่ อืม
หรือใครอาจจะมีรายได้จากการทำธุรกิจมา เราจะจัดการตรงนี้ยังไงต่อได้บ้างนะครับ
อืม ถูกต้องค่ะ
อืม
ซึ่งหลายๆคนเนี่ยอาจจะเคยได้ยินประโยคที่ว่าเงินคือพลังงานเนาะตีเคยได้ยินไหม
อืม
ซึ่งถ้าเรามีการจัดการการเงินที่ดีนะคะ
ครับ
มันก็เหมือนเราอะดูแลสมาชิกในครอบครัวดี แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็จะอยากมาอยู่กับเรา เอ
เรียกว่าถ้าถ้าติยกตัวอย่างก็คือ
อ อืม
สมมุติว่าเรายกเหตุการณ์เหตุการณ์หนึ่งขึ้นมานะ เปรียบเสมือนเงินเนี่ย
เออ
คือไอติมไอติมไอติมกล้วยแล้ววันนั้นน่ะเราให้ไอติมเนี่ยกับเด็กคนคนหนึ่งไป
อืม
ปุ๊บคือแบบเพิ่งออกร้านมาเลยเราก็ให้เขาไป
อืม
แล้วเขาก็ถือติ๊ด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 ล่าเริงเลยตอนแรกปุ๊บปุ๊บสะดุดล้มเท่านั้นแหละโป๊ะ
อืม แล้ว
ไอติมหล่น
เอ้า ไม่ได้กิน
ไม่ได้กินไง
เออ
เขาก็เลยวิ่งกลับมาหาเราใหม่แล้วบอกว่าขอไอติมใหม่หน่อยได้ไหมอะไรเงี้ย
ขอกินใหม่ เราจะอยากให้ไหม
เราจะยังจะอยากให้ไหม แต่เขาไม่ได้ขอแค่นั้นไง
เออ
เขาบอกว่าขอไปสองก้อนเลย
เอ้า
ขอเป็นสองก้อนเลยตอนแรกมีก้อนเดียวยังถือไม่ได้เลย
แล้วเราจะให้ไหม เออ แล้วเราจะให้ไหม
สองก้อนเราให้เราจะเราจะให้ไหมครับ เป็นเราเราจะให้ไหม ก็เหมือนกันนะเงินเงินที่เรามีอยู่นะครับ
อืม
ก็เปรียบเสมือนไอติมตรงนี้แหละ
ใช่ ใช่
ถ้าเรามีศักยภาพในการถือเขา เขาก็จะอยู่กับเรา
อืม
แล้วเราก็คู่ควรที่จะถือมากขึ้นด้วย
นี
อื่ม
ใช่เลยนะคะ ซึ่งเดี๋ยววันนี้เราจะมาแชร์ สอง เทคนิคง่ายๆนะคะ ในการบริหารจัดการการเงินให้เป็นระบบ คือจริงๆอ่ะทั้งสองระบบเนี้ยจะใช้หลักการเดียวกันก็คือเป็นการจัดการก่อนที่เราจะใช้จ่ายเงินนะคะเรียกว่าพอได้เงินเดือนมาปุ๊บ
ครับ ใช่แล้ว
หรือว่ามีรายได้เข้ามาเป็นก้อนปุ๊บเนี่ย เราแบ่งจัดสรรปันส่วนเลย ซึ่งแบบแรกเนี่ยค่ะเป็นแบบง่ายๆสำหรับใครที่เริ่มที่อยากจะมีการจัดการการเงินให้ดีแล้วไม่อยากปวดหัวมาก
ครับ
ก็คือแบ่งการเงินออกเป็น สาม ก้อนนะคะ
สามก้อน
เรียกว่ากฎ ห้าสิบ สามสิบ ยี่สิบ แบ่งเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แรก อันเนี้ยง่ายๆเลยก็คือใช้สำหรับค่าใช้จ่ายที่จำเป็น ทุกอย่างที่เป็นค่าใช้จ่ายที่จำเป็นเนาะ ค่าอาหารผ่อนรถเช่าบ้าน ค่าเลี้ยงลูก ค่าการศึกษาลูก
ครับ
อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ค่ารักษาพยาบาลทั้งก้อนเนี่ยคือสิ่งที่จำเป็น
อา
ก้อนที่สอง สามสิบ ก้อนที่สองคือเป็นก้อนที่เราเอาไว้ใช้สำหรับอะไรที่มันเป็นสิ่งที่เราอยากได้อยากมีเนาะภาษาอังกฤษเรียกง่ายๆ
อืม
อันแรกคือก้อนที่แบบเป็น need เป็นอะไรที่จำเป็นต้องใช้จ่าย
อืม
เราต้องแบบใช้เงินเพื่อให้มันเป็นเกิดประโยชน์สูงสุด หรือว่าเพื่อให้เราสามารถดำรงชีวิตอยู่ได้ เนาะแต่ไอ้ก้อนสามสิบเนี่ยเป็นก้อนที่เราเหมือนแบบเอาไว้สนองนี้ตัวเองอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็คืออย่างเช่นอาจจะอยากไปเที่ยวที่ไหนบ้างอาจจะอยากดูแลตัวเองบ้างค่าโบท็อกอะไรอย่างเงี้ยโอเคไหม
ครับ อืม อา ใช้ไปใช้ไปเลย
ค่าออกกำลังกายใช้ไปเลยนะอยู่ในก้อน
ใช้ไปได้เลยอา
สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะแล้วก็อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือเป็นสำหรับการลงทุน
อืม
นะก็คือเราอาจจะมีแบ่งออกมาอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไว้ในใช้ในเรื่องของการลงทุนไม่ว่าจะเป็นการลงทุนความรู้การลงทุนในหุ้นการลงทุนวางแผนประกันชีวิตอะไรประมาณอย่างเงี้ย
อืม ครับ
อันนี้เป็นการจัดการแบบง่ายๆ
อืม
สำหรับผู้ที่กำลังเริ่มต้นจัดการ
ใช่แล้ว
เนาะเพราะว่าเอาจริงๆเข้าใจไหมว่าคนสมมติอย่างพี่เมื่อก่อนตอนตอนจบมาใหม่ๆอย่างเงี้ยเราได้เงินมาเราก็คิดนะว่าเออเราจะจัดการแต่สุดท้ายอะถ้าเราไม่ได้มีก้อนอะไรที่มันชัดเจนแบ่งออกมาอย่างเงี้ยสุดท้ายมันก็จะหลอมรวมกลายเป็นก้อนเดียวก็คือเราก็หยิบใช้หยิบใช้นั่นแหละ
อืม อืม ก็คือเหมือน
เออ
มันก็มือ คือก้อนนั้นก้อนหนึ่ง อะไรเงี้ยแต่เราไม่ได้แบ่งมันให้ชัดเจนว่าเราจะใช้ใน่ด้านไหนบ้างของชีวิตเนาะ
อืม ใช
เราก็จะหยิบใช้
ใช่
หยิบใช้อย่างเดียวเลย ถ้าสมมุติว่าเราถือก้อนแรกได้เงี้ย แล้วเรา
เออ
เราถือก้อนเดียวอะ เราก็จะเป็นก้อนเดียวแบบนี้เลย สมมุติว่าอันนี้เป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์
อ่า
แต่ถ้าสมมุติว่าเมื่อไหร่เราสามารถจัดการการเงินได้ เหมือนไอติมอะ
แบ่งกลวยไอติมออกเป็นสามกลวย
เออเนี่ยเราได้สามก้อนเลยนะเนี่ย
เออ
นี่ได้ไอติมเยอะนะเนี่ยใช่ไหม
เอ
แสดงว่าเรามีศักยภาพในการ
อใช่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  กินไอติม
จัดการเงิน
<laughs> อ๋อ
โถ่เอ้ย
เอออ่ะอ่ะนะคะเทคนิคที่สองก็คือเทคนิคที่เรียกว่าซิกจาซิกจานะคะหรือว่ากระปุกหกอัน
อืม กระปุกหกอัน
นะ
โอเคได้
อ่ากระปุกหกอันเนี่ยคือเขาเป็นเทคนิคจากผู้เชี่ยวชาญในเรื่องของการเงินก็คือคุณทีฮาร์ฟเอเคอร์เนาะซึ่งพี่ๆสามารถเข้าไป
ครับ
search ดูได้นะคะในในอากูหรืออะไรก็ตามนะเขาก็จะมีแชร์ไว้อยู่โดยที่การแบ่งการจัดการการเงินเนี่ยเขาจะแบ่งออกเป็นขวดโหลหกใบนะคะขวดแก้วหกใบโดยที่มาเริ่มกันที่อันแรกอันแรกเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นการแบ่งสมมติเราได้เงินมา
ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์แบ่ง
อืม
ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไว้เลยเพื่อไว้ใช้จ่ายในสิ่งที่จำเป็น
ครับ
ในชีวิตประจำวันอย่างเช่นพวกค่าอาหารค่าน้ำค่าไฟหนี้สินอะไรต่างๆค่าผ่อนรถผ่อนบ้านอะไรเงี้ยก็คืออยู่ในห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์
ครับ ใช้จ่ายจำเป็นอ่า
นี้ใช่
อยู่ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แรก
ใช่อยู่ใน ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นี้ทั้งนี้ก็คือเพื่อให้การดำเนินชีวิตของเราเนี่ยเป็นไปอย่างราบรื่น
ครับ
สามารถอยู่ในสังคมได้เขาเรียกว่าอะไรมีหนี้ก็ใช้ไปอะไรอย่างเงี้ยเนาะแล้วก็ทำให้ตัวเองเนี่ยเหมือนกับว่าได้รับความสะดวกสบายอะไรอย่างเงี้ยในชีวิตนะคะ
ครับ
ทีนี้ก้อนที่สอง สิบเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็น long term saving หรือว่าเป็นเงินออมเพื่ออนาคตในระยะยาว
อืม
ตัวอย่างอย่างเช่นสมมุติน้องแพนจะแต่งงานสมมุติจะไปขอสาวแต่งงาน
เออ อา
น้องก็ต้องเริ่มละอุ๊ยเดือนนี้เก็บสักกี่ล้านดีนะอะไรเงี้ยเป็นค่าสินสอดอะไรเงี้ยก็จะต้องแบ่งมา
อา
สิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ทั้งหมดเนาะเตรียมไปขอสาวแต่งงาน
ครับ อืม
อะไรเงี้ย
เป็นการออมเพื่อใช้จ่าย
ถูกในระยะยาว
ครับ
นะมันจะไม่ใช่ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์
อาห้า
แรกเนาะ
ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นี่คือใช้จ่ายปกติ
ใช้จ่ายเนี่ยปกติ
ทุก ๆ เดือน
ใช่นะคะอันนี้เป็นระยะยาวหรือถ้าใครมีลูกสมมุติว่าแต่งงานแล้วมีลูกอยากจะเก็บออมเพื่อลูกในอนาคตเป็นทุนการศึกษาก็เป็น
ครับ อืม
สิบเปอร์เซ็นต์ นี้เป็น long term saving นะคะ
ครับ โอเค
อ่า
และถัดไป
ถัดไป สิบเปอร์เซ็นต์ จาที่สามก็คือเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อ play สมมุติว่าเราก็ทำงานเนาะเราก็ต้องให้รางวัลกับตัวเองบ้างนะคะก็อาจจะไปเสริมสวยทำผมแต่งหน้าอะไรนวดหน้าสปาอะไรก็แล้วแต่ไปเที่ยวต่างประเทศ
อืม อืม อืม
ซื้อกล่องสุ่มเหมือนพี่เต้ชอบซื้อกล่องสุ่มอะไรเงี้ยก็อาจจะเป็น
อืม
สิบเปอร์เซ็นต์ นี้เป็น play account นะคะก็คือเป็นสิ่งที่แบบเอาไว้ใช้จ่าย
ครับ เรียกว่าใช้เล่นได้เลยเต็มที่ใช้ให้หมดด้วย
อ่าใช้เล่นเต็มที่
มี
ต้องใช้ให้หมด
อาสิบเปอร์เซ็นต์ นี่ใช้ให้หมด ไม่ต้องเก็บไม่ต้องเอาไปเก็บอย่างอื่นแล้ว
ใช่ ไม่ต้องมากระมิดกระเมียน
มีเท่าไรใช้ให้หมด
ใช้ให้หมดเพราะเราถือว่าเราแบ่งมาแล้วเพื่อซื้อความสุขให้กับตัวเองเนาะจาที่สี่เป็นเพื่อการพัฒนาตัวเองอันนี้ได้หมดเลยอาจจะเป็นเพื่อเรียนรู้เรื่องของการลงทุนเรียนรู้ในเรื่องของการทำอาชีพเสริมสมมติใครอยากทำอาหารเป็นการไปเรียนกอดองเบอร์อะไรอย่างเงี้ยหรือไปเรียนรู้ในเรื่องของการถักโครเชต์อะไรเงี้ยเป็นต้นสมมุติ
ครับสี่ อืม พัฒนาตัวเองอะได้ทั้งหมดเลยหรือใครมองว่า
พัฒนาตัวเอง
เฮ้ย เป็นการศึกษาก็ได้ศึกษาเรียนรู้
อืม อืม
ในด้านที่เราสนใจได้หมดเลย
ใช่ได้หมดเลยนะคะได้ทุก skill เลยเนาะแล้วก็จาที่ห้า
อา
จาที่ห้าเป็นเงินลงทุนสำหรับอนาคตซึ่งเชื่อว่าพี่ๆที่เข้ามาในสู่การเทรดเนี่ยจะต้องมีการแบ่งเงินส่วนนี้ไว้อยู่แล้วนะคะอันนี้เราไม่ค่อยห่วงเท่าไหร่เนาะก็คือเป็นการแบ่งรายได้บางส่วนออกมาเพื่อการลงทุนเพื่อที่จะเป็นรายได้ทางที่สองทางที่สามให้กับพวกเราถัดไปจาสุดท้ายก็คือเป็น
อืม อืม
gift account หรือว่าการให้นั่นเอง
อา จานสุดท้ายคือการให้
จาสุดท้ายคือการให้เราเนี่ยอยู่ร่วมกับคนอื่นเราก็อาจจะต้องมีการ give คนอื่นบ้าง
อืม
อาจจะเป็นการทำบุญการทำทานหรือว่าการแบ่งปันสามารถทำได้หมดเลยนะคะก็คือเป็นการเหมือนกับแบ่งปันน้ำใจที่เรามีเนาะให้กับเพื่อนเพื่อนมนุษย์
อืม ก็คือ ให้เราเติมเต็มในความสุขในของการให้แล้วกันอืม
ใช่ใช่นะคะซึ่งทั้งหมดเนี้ยมันก็จะเหมือนกับตอบสนองความต้องการของเราได้ครบทุกด้านเลยนะคะ
เรียกว่าแบ่งเงินออกเป็นส่วน ๆ เพื่อตอบสนอ่งชีวิต
ใช
จิตวิญญาณของเรานะครับว่าถ้าเราแบ่งมันได้ชัดเจนแสดงว่าเรามีศักยภาพในการที่จะบริหารเงินก้อนนี้
อืม ใช่ อืม
และเงินก้อนนี้ครับ
อืม
ถ้าเราบริหารได้ เรามีแล้วเนาะเมื่อกี้การลงทุนใช่ไหมถ้าเราบริหารได้ไอ้การลงทุนเนี่ยก็จะให้ผลตอบแทนกับเราเช่นเดียวกันที่จะกลับมาอีก
ใช่ ถูกต้อง
นะครับเป็นส่วนของการที่เทิร์นให้กับเราว่าเอ้ยสุดท้ายแล้วอ่ะเงินที่เราแบ่งไว้อะ
อืม
มันก็จะเติบโตขึ้นด้วยเช่นเดียวกัน
ถูกต้องใช่เลยนะคะซึ่งทั้งหมดเนี่ยก็อยากให้พี่ๆเนี่ยลองเก็บเอาไปแล้วลองไปฝึกจัดการการเงินของตัวเองดู
นะครับ อืม
ซึ่งถ้าใครเนี่ยจัดการการเงินของตัวเองอยู่แล้วนี่เป็นเรื่องที่
อืม ใช่
ดีเยี่ยมมากๆเลยนะคะ แต่ว่าถ้าใครยังไม่ได้เริ่ม อยากให้ลองแบ่ง เอ่อ อยากให้ลองจัดการก่อนนะคะ ลองเริ่มดูสักเดือนหนึ่งแล้วทำให้มันต่อเนื่อง เพราะสิ่งที่ยากอะเดือนแรกไม่ยากหรอก
อืม
ไอเดือนที่ยากคือเดือนถัดไป เพราะว่าบางทีแล้วทำแล้วก็โอ๊ยเหนื่อยเลิกแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
เงินมาปุ๊บอ่ะใช้ไปก่อนอะไรอย่างเงี้ย
พวกเนี้ย ไอ้สิ่งพวกเนี้ยต้องต้องสร้างสร้างให้เป็น
วินัยนิสัยใช่
นิสัยนะครับแล้วทำให้เป็นวินัยนะครับในส่วนตรงนี้แต่ทีเนี้ยเปอร์เซ็นต์เหล่านี้ครับเราสามารถประยุกต์ใช้ให้เหมาะสมกับเราได้เราสามารถไปประยุกต์ใช้ต่อได้นะแต่ในการแบ่งของเราเราแบ่งตามด้านแบบนี้แหละค่อนข้างครบครันแล้วนะครับหรือใครจะไปแตกแยกย่อยในยิบย่อยข้างในนั่นอีกส่วนของการลงทุนฉันจะลงทุนจาก
ถูกต้อง ถูกต้อง ใช่ อืม
Active เป็น Passive ก็ได้
ใช่
หรือแม้กระทั่งว่าไอ้เมื่อกี้การออมเพื่ออนาคตระยะยาวเราก็แยกย่อยไปอีกว่าเราจะใช้ไปด้านไหนบ้างของชีวิตได้หมดเลยนะครับ
อืม อืมอืม
รวมถึงแม้ว่าพัฒนาตัวเองเราพัฒนาด้านไหนล่ะด้านจิตวิญญาณไหมด้านของธุรกิจ
ค่ะ ความรู้ไหม
ของเราที่เราจะต้องพัฒนาเพิ่มไหมนะครับได้ทั้งหมดนะครับแบ่งแยกย่อยแตกไปอีก
อืม สามารถแยกได้เองเลยนะคะ
ได้หมดเลยนะครับหรือว่าถ้าเรามองว่าไอ้ไอเนี้ย สิบเปอร์เซ็นต์ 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 บางบางบางก้อนอ่ะมันดูน้อยไปเราแล้วเรามองว่าไอ้ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันมากเกินไปเพราะว่าค่าใช้จ่ายเราไม่ถึงขนาดนั้น
อืม
เราก็กระจายไปส่วนช่องอื่นได้เช่นเดียวกันนะครับ
ถูกต้องสามารถปรับได้ตามความเหมาะสมของแต่ละท่านเลยนะคะ
อืม